สวัสดีค่ะ อันนี้เพิ่งได้รับของจาก ขนส่งเมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันว่าของข้างใน เป็นอะไร จริงๆอ่ะสั่งเคสมานะคะ จะมาเปิดให้ดูพร้อมกันเลยจริง แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ได้แกะ แกะไปแล้วก็คือกรีดไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า ยัง ไม่ได้เอาของออกมา เดี๋ยวจะมาเปิดพร้อมกันนะคะ ว่าข้างในเป็นอะไรบ้างแทนแทน อันดับแรกอะไรเอ่ย อันดับแรก เป็นอันนี้นะคะ ก็คือสั่งมาจาก เว็บไซต์นี้ นี่ เว็บไซต์นี้ ตึ๊ด เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม เนี่ยค่ะ สั่งมาจากเว็บไซต์นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน ข้อปฏิบัติ ว่าแบบ การดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะเป็น อ่านก่อนแกะรายละเอียดนะคะ นี่รายละเอียด แล้วก็ นี่มาเปิดพร้อมกันเลย เขาก็จะมี กันกระแทกมาแบบนี้นะคะห่อดีมากค่ะนี่ ห่อดีมากเลยเห็นไหมคะห่อดีมากๆเลย ว้าว ตื่นเต้น ได้ของใหม่ก็จะตื่นเต้นอย่างเงี้ย <laughs> ตื่นเต้นนิดนึง นี่อันนี้ก็จะมีใบนะคะ แนะนำให้สแกนหรือถ่ายเอกสารแบบกับสิทธิ์รูปแบบเนื่องจากเอกสารอาจซีดจางได้เมื่อเก็บไว้เป็นเวลานานครับ นี่เขาก็จะนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์นี้เลย นี่นะคะ เพื่อนๆทุกคนลองเข้าไปดูได้นะคะ อันนี้คือไม่ได้ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรืออะไรนะคะ แค่ อยากมารีวิวให้ดูเพราะว่า คือเราก็เป็นคนที่รักโทรศัพท์เราก็อยากได้เคสดีๆที่แบบ เอ่อ กันกันแบบโทรศัพท์เราตกหล่นกันกระแทกนู่นนี่นั่นได้ดีนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ขอแนะนำอันนี้ก่อน นี่ อันนี้จะเป็น ขอบจะเป็นสีดำอย่างนี้นะคะ <laughs> จริงๆเขาแกะได้สองทางนะคะ มีทางตรงนี้ค่ะ แล้วก็สามารถฉีกตรงนี้ได้ด้วย แต่ว่า อันเนี้ย เดี๋ยวจะแกะให้ดูจริงๆ จริงๆไม่อยากแกะนะคะ แต่ว่าเพื่อทุกคนค่ะ แกะให้ดูได้ค่ะ แกะให้ดูก่อนเลย นี่ เย้ ฮู้ นี่นะคะ นี่เป็นของ Ringke โอ้ โอเคค่ะ โอเคเลยอ่ะ ดีมากค่ะ วัสดุ วัสดุดีค่ะ ดีดีดี นี่ ก็จะมีวิธีนะคะ วิธีการแกะ แกะยังไง สเต็ป หนึ่ง สอง สาม ค่ะ โอเคเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไอ้ตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยคือ มัน มันจะแข็งนะคะ แต่ว่าข้างๆเนี้ยมันจะนิ่ม นี่ ตรงเนี้ย ตรงนี้มันจะแข็งแต่ว่าข้างๆเนี้ย จริงๆจะสั่ง สั่งแบบใสมานะคะ แต่ว่าแบบใสอ่ะ มันหมด แบบใสก็คือตรงเนี้ยค่ะ มันจะเป็นสีใส มันหมด มันก็จะมีแบบนี้ ก็เลย เออ มันก็ได้ ลองสั่งมา อย่างน้อยเราก็ได้ใช้แหละ สั่งเก็บไว้ วันหนึ่งรุ่นเราก็คงจะไม่มีขาย ใส่ไว้เหมือนเดิมนะ <laughs> นี่ คือ เห็นเขารีวิวว่ามันดีอะค่ะ ก็เลยลองซื้อมาใช้ดู เป็นของนี่ด้วยนะคะ Made in Korea นี่เขาก็จะมี นี่ นี่ อันนี้ก็จะเป็น Eco อ่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสีดำ เดี๋ยวเราจะใช้อันนี้กันเลย แกะไปด้วยกัน แกะไปพร้อมกันเลยค่ะ Made in Korea แกะไปพร้อมกับเพื่อนๆ ที่น่ารักทุกคนที่ชมอยู่ทุกคนณตอนนี้นะคะ เมื่อกี้ฝนเพิ่งตกไปนะคะ <laughs> ก็จะทนุถนอมบ้างอะไรบ้างนะคะ ตึ้งนึง นี่ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นอันนี้นะคะ เหมือนอันแรกที่เราได้มา ครับ อ่ะ อันนี้ วัด วัด โอ้ นี่เขามีอันนี้ด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม อ๋อ ไม่เห็นนะฮะ เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ตึ๊ด อ่า นี่เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มันจะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นคำเนี้ย ตึ๊ด อ่ะ ไม่เป็นไร เราก็ดูส่วนอื่นไป อืม อันนี้คือ โอ้โห ดีมากค่ะ ตรงนี้มันจะแข็งๆ แต่ว่า อันเนี้ย ดีค่ะ ดี คือ จริงๆอ่ะ พี่เขาอ่ะ คือ มีคนรู้ คนรู้จักที่เป็นพี่ใช่ไหมคะ เขาซื้อมาใช้ แล้วรู้สึกว่า เอ้ย มันดีอ่ะ มันดีอ่ะ เพราะว่าตรงเนี้ยค่ะ ปุ่มกดตรงเนี้ย เขาค่อนข้างที่จะแบบนิ่ม แล้วเวลากดอะสัมผัสเนี้ย เนื้อมันจะนิ่มใช่ไหมคะ เนี่ย ตรงเนี้ย เขาทำดีมากเลยนะคะ นี่ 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 เราก็จะดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้กันกระแทก มันจะมีการแบบดีไซน์อะไรของเขาอะค่ะ สวย นี่ <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้มีคนเรียกนะคะ <laughs> นี่ การดีไซน์ สวย นี่ เดี๋ยวก็จะต้อง คือ แกะ โอ้ แกะอันนี้ออกมานะคะ นี่ สวยมากค่ะ แนะนำเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคน ไปตามกันได้เลย นี่ ค่ะ เราก็ต้องแกะ แต่จริง แกะตรงไหนนะ แกะข้างใน นี่ เขาบอกว่าอันดับแรกก็คือเดี๋ยวแกะตรงนี้นะคะ แกะลง ตืดตืดนี่ แกะลงมา แกะลงมา ใส่แล้วจะมาถ่ายรูปให้ดูนะคะ สวยนะคะ อันนี้จะเป็นของ สิบสอง แต่เขาบอกว่าของ สิบสองอะค่ะ สามารถใช้กับ อ่า โปร สิบสอง Pro กับ สิบสอง อะ ใช้แบบเดียวกันได้ค่ะ นี่ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นี่นะคะ สำหรับ discount ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ สแกน คิว อาร์ code ได้เลย อันนี้จะเป็นบิลที่มากับกล่องนะคะ นี่ก็จะมีบิลนี้อีกหนึ่งบิลนะคะ สามารถไปดูได้นะคะที่เว็บไซต์นี้เลย นี่ค่ะ ดีมากค่ะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย